isuzu dmax cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า ddi เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบสาม โปรโมชั่นของเราที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถกระบะ สี่ ประตูสภาพไปสวย สภาพป้ายแดงเลยค่ะ เกียร์ธรรมดาขับดีสุดๆเลยค่ะ เครื่องยนต์พันเก้าประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ ติดฟิล์มดำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะผ้านิ่มสุดๆ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี เลขไมล์หนึ่งหมื่น กิโลแท้กล้องส่องถอยก็มีค่ะ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ สองหมื่น บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สภาพป้ายแดงเลยค่ะ กระบะหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะสุดๆเลยค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมด รถพร้อมใช้งานเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถขับดีจริงๆ เครื่องยนต์พันเก้า สี่สี่ ดีเซลค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี S I นำหน้า S I M P หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ